สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ช่อง เสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน Official นะครับผมอ่าบรรยากาศยามเย็นนะครับ สาวน้อยนะครับผมอยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมนี่อันนี้โดมข้างหลังนะครับ นี่จะเป็นเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมครั้งนี้ผมเป็นรถแห่สาวน้อยลำเพลินเต้ยเสดิร์ดเนาะอ่าอ่าทั้งสองหน่วยนะครับผมระบบเสียงชอช้างออดิโอนะครับผมอ่านะครับผมตอนนี้มาเยี่ยมยามพ่อขมอดนะครับ ก่อนกลับบ้านเอ้าพ่อขวัดสวัสดีครับ
ดีครับ สวัสดีครับ
พาเสี่ยเสี่ยอาร์มมาเยี่ยม
เป็นไงพ่อซอยจูเสียบบ่
แซ่บอยู่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ไอตรงขามันเสียวป่ะนี่กลับแล้วใช่ไหมครับ
พ่อเดี๋ยวพาผมเดี๋ยวไป
โอ้ครับ
จ้าจ้าจ้า
หาห้องเช่าก่อนครับผม
โอ้ไปหาพักหาที่พักเงินบ่นี่ครับ
นี่รถ รถ บ้านพ่อนะครับ ตอนนี้แกเอาแอร์เคลื่อนที่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนี่
สุดยอดเลยครับ
เมื่อคืนนี้นอนไหนพ่อ
เมื่อคืนนี้นอนที่บ้าน
อ๋อก็เพิ่งขึ้นมาแต่วันนี้นอนนี่ใช่ไหม
วันนี้น่าจะนอนแถวๆนี้แหละเอ๊ะทำไมมันติดอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวผมมาผูกเปนอนกับพ่อตรงนี้แหละถ้างั้น
พ่อคำมอดเดี๋ยวผมจะพาไป
ท่านมาหานะครับผม นี
ห่างก่อนอันนี้มอพ่อคำมอดเด็กยินข่าวว่าเพิ่นเฮ็ดเองนะครับ
อันนี้ รถ นะครับผม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทีมงานแดนเซอร์น่าจะไปพักกันอยู่นะครับ แล้วก็จะมาซ้อมกันตอนเย็นนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะหันกล้องให้เบิ้งนะครับว่าอ่าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เป็นแบบไหนนะครับผม นี่ครับอ่าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเปิดฤดูกาลนะครับผมอ่านี่นี่ยังไม่เสร็จนะครับกำลังทำงานกันอยู่นะครับกำลังเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรกันอยู่เนาะครับผมนี่สวยมากๆนะครับสวยมากๆต้องติดตามเพลินถ้าต้องติดตามเบิ้งนะครับผมอ่าตอนนี้นะครับก็เวลาเย็นแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะได้กลับเดินทางกลับโคราชนะครับผมเย็นนี้นะครับผมมากับเสี่ยเอ็มนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับไปกดติดตามเสี่ยเอ็ม Official ด้วยเด้อครับผมฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอ่าเพื่อนก็ผู้ติดตามสองล้านนะครับอยู่ด้วยกันมานานนะครับผมก็ฝากพี่น้องนะครับอ่าติดตามด้วยนะครับว่ามีคลิปใหม่ๆอะไรแล้วก็ทำร่วมกันบ้างนะครับทำอ่าแยกกันทำบ้างนะครับสลับกันไปนะครับผมเพราะว่าเพื่อนก็เป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่งนะครับผมนี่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 ครับผมอ่าอันนี้เพียงไม่แน่ใจว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับผมกำลังทำรถกันอยู่นะครับผมนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเวทีนะครับผมอ่าระบบไฟแสงสีนะครับของเสี่ยนนท์เนาะแล้วก็เครื่องเสียงก็ของเสี่ยนนท์นะครับผมนี่โอ้ยเปิดม้วนแทะนะครับนี่นี่ครับพี่น้องกำลังเฮ็ดนะครับรถเพิ่งมานะครับใหม่ๆเลยนะครับผมนี่ไอ้ครับสวัสดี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 ครับกำลังทำงานกันอยู่นะครับ นี่ กำลังเตรียม กำลังทำรถกันอยู่นะครับผม อ่าไม่แน่ใจว่าเป็นรถอะไรนะครับเดี๋ยวว่าจะถามถามพี่เขานะครับอ่า นี่ครับ โอ้อย่างดีพี่น้อง ดีมากนะครับผมอ่า ฉากก็ยังไม่เสร็จนะฉากฉากของเวทีก็ใกล้จะเสร็จแล้วกำลังติดตั้งกันไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ส่วนพี่น้องแดนเซอร์ก็ น่าจะพักผ่อนกันก่อนนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นนะครับ ที่อ่าแม่กุ้ง นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่กุ้งครับสวัสดีครับ เป็นไงเนี่ย
ฮะ
ขายดีบ่ครับ
ไม่ได้ขายดีขายลูกชิ้นกับขนม
จ้ะ แซ่บบ่
อร่อยหมดทุกอย่างเห็นเสี่ยอาร์มอ่ะ
อืม
พี่น้องผู้บ่าวมาจีบ
<laughs>
พี่น้องผู้บ่าวมาจีบผู้จักว่าเป็นไผ่
จะเส
JO วัน official นะคะ
จะแซ่บคือผมบ่เนาะ <laughs> ครับผมแม่กุ้งครับผมนี่มารีวิวขนมนะนะครับลูกชิ้นนะครับมีลูกชิ้นขายนะครับผม นี่
เอาเกี๊ยวกี่บาท
นี่ครับ ใช่สวัสดีครับ
ลดสามสิบนะ
นี่ครับสวัสดีครับอันนี้ขายอะไรพี่ขายขนมปัง แล้วก็น้ำเนาะ นี่ครับมีน้ำขนมปังมีผลไม้ผลไม้สดนะครับสดสดป่ะนี่ อ๋อ <laughs> ครับผม อันนี้ทอดเกี๊ยวใช่ไหมครับทอดเกี๊ยวหรือทอดเจียวครับ
หกเดี๋ยวอย่าเผา
เจ็ด
แปด
เอา
สิบ
พี่น้องเพื่อนนับขามไหมครับ
บอคะแมนเอาแดนเซอร์เขานับจังสิเด้
นับทีละสองบ่ อ๋อ อ๋อ
สองสี่หกแปดสิบ
ผมนับทีละสิบเลยบ่
บ่ได้
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
พี่เต้นใจจังได
ครับนี่ ทอดลูกชิ้นนะครับผม
จีบเสี่ยอาร์มระวังรูปนั้นไม่ได้กลัวมาเลยค่ะ
นี่ นี่ อันนี้แม่กุ้งก็ไลฟ์อยู่
บอกเสี่ยอาร์มเหมาเลย
ใส่ชุด
เมาบ่
ถ้าอยากเมาก็เมาค่ะ
กินยังน่ะ
เมาบ่ เมาใจได้บ่
เขาบอกว่าเนี่ยนะจีบเสี่ยอาร์มระวังเมียทุบนะไม่ได้กลัวค่ะต่อให้มามาเลยค่ะ
<laughs>
มั่นใจมาเลยค่ะ
โสดครับโสด
โสดสนิทสิทธิ์สายหน้า
นี่
ผู้ชายนะบอกไว้เลยร้อยทั้งร้อยออกจากบ้านมันโสดหมด
<laughs>
เขาจะไปอะไรยังไงสุดท้ายเขาก็ต้องเข้าบ้าน
อ่า
เข้าใจความหมายไหมเราเป็นผู้หญิงเราต้องเข้าใจผู้ชายบ้างไม่ใช่แบบว่าอะไรอะไรต้องมาอยู่กับฉันไม่ใช่
นี่นี่ น่าน่า น่า
เวลาทำงานคือทำงานนอกเวลางานก็คือเข้าบ้านเขาไม่ได้ไปไหน ถ้าคนยิ่งระแวงนั่นแหละเขายิ่งไป
อ่าครับผมโอเค
เชื่อสิ
เดี๋ยวไปรีวิวข้างบน
จีบสอแมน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  เอาเสี่ยอาร์มทำผัวเนาะ ได้ได้ รู้จัดให้เดี๋ยววันนี้จะมอม
รีวิวข้างบนนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเสี่ยนนท์เนาะแล้วก็พี่ๆนะครับเวทีนะครับว่าขอ รีวิวนิดนึงครับเรื่องมอนิเตอร์นะครับอ๋อ นี่ครับอันนี้อันนี้พี่ทีมงานฉากใช่ไหมครับ
ทั้งฉากทั้งซ่อมเวทีมาอีสานนครศรีก็คือเขาเรียกตัวมาช่วยเฮียหน่อย
อ๋อ อ๋อครับผมครับผมอ๋อครับสวัสดี
มาทำฉากแก้ฉากมาแก้
สวัสดีครับผมเสี่ยอาร์มครับผม <laughs> ครับพี่อันนี้ เดี๋ยวไปดูตู้มอนิเตอร์เสี่ยนนท์แป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่งด้วยครับเสี่ยนนท์ครับ เสี่ยนนท์บอสก็ขออนุญาตบอสด้วยนะครับผม อ่าถ้าเห็นคลิปนี้เนาะนี่ มอนิเตอร์นะครับ วี แอล นะครับผม อ่าเสี่ยนนท์เพิ่งไปจัดมาสิบหกตู้นะครับผม อ่าเป็นไงนี่ตอนนั้นอ่าเมื่อวานนี้คลิปเมื่อวานนี้ของยีราก็จะเดินอ่าร้องร้องร้องอยู่ตรงนี้เนาะนะครับผมมันก็จะเป็น ข้างบนนะครับป๊าดพี่น้องยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม สุดยอดมากๆนะครับผมโอ้พี่ๆเขาก็กำลัง ก่อสร้างกันอยู่นะครับแล้วก็ทีมงานฉากก็กำลัง กำลัง ติดตั้งกันอยู่นะครับผมอ่าตรงนู้นก็จะเป็นรถแห่จอดนะครับตรงนี้เป็นซ้อมเนาะ อ่าที่ซ้อมนะครับผมนี่นะครับก็รีวิวคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวแบบละเอียดยิบนะครับใน อี พี หน้าต้องรอชมว่า คลิปไหนนะครับเพราะว่าผมจะไป คุยกับเสี่ยนนท์ด้วยนะครับแล้วก็จะพาไปดู ตู้ลำโพงของเสี่ยนนท์นะครับผมแล้วก็สัมภาษณ์ถึงประวัติต่างๆนะครับ ของเสี่ยนนท์แบบเจาะลึกนะครับผมก็รอดูนะครับผมเสี่ยนนท์นี่ห่างจากบ้านผมก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูระบบเสียงของเสี่ยนนท์ นะครับผมยิ่งใหญ่อลังการนะครับอันนี้ก็จะเป็นเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับตรงนู้นนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับใครยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับรีบซื้อนะพี่น้องนะนะครับแล้วก็ นะครับใครที่อยากมาเปิดฤดูกาลก็มาได้นะครับผมนี่นี่บรรยากาศครับบรรยากาศสดๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะได้เดินทางกลับที่โคราชแล้วนะครับผมกับเสี่ยเอ็มเนาะ ครับผมอ่าอันนี้จะเป็นรถแห่ สาวน้อยลำเพลินเต้ยเสด็จนะครับผมอ่าระบบเสียงชอช้าง Audio System นะครับ สุดยอดมากนะครับอ่า วันนี้บอสไม่อยู่นะบอสโจขึ้นไปที่กรุงเทพนะครับไปถ่ายรายการนะครับหมอรำไอดอลนะครับผมอ่าส่วนพรุ่งนี้มีสาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับฝากพี่น้องติดตามด้วยนะอ่าฝากพี่น้องติดตามทุกคนเลย นะครับผม ฝากพี่น้องทุกคนติดตาม <laughs> นะครับฝากติดตามด้วยเด้อครับผมอ่า เพื่อนตั้งใจดีนะครับบอสบอสเพื่อนใจดีบอสเพื่อนเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนสอนเป็นคนไม่หวงวิชาไม่หวงอะไรเลยนะครับ อ่า นี่อันนี้ก็จะเป็นรถพ่อขมอดเนาะ อันนี้ ไอเสี่ยเอ็มนอนนี่เสี่ยเอ็ม
วันนี้รู้ไหม
เซมครับ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางกลับโคราชเนาะอ่า
ใช่เดี๋ยวอีกสักครู่
นี่ครับฝากติดตามพี่ชายผมอีกคนด้วยนะ
เราจะเดิน ครับผมฝากด้วยครับช่องเสี่ยเอ็ม
อันนี้
Official ครับผม
ครับผมว่าที่ เจ โอ ทู เนาะ
ว่าที่ เจ โอ ทู ครับ
อ่าต้องบอกก่อนว่า
หลังจาก
เจ โอ ทู เพราะว่าหลังยี่สิบสี่ไปจะเปลี่ยนชื่อจากเสี่ยเอ็มเป็นเสี่ยเอ็ม
เปลี่ยน เป็น
เจโอทู
เจ โอทู
นะครับ Official นะครับผมแล้วก็พ่อคำว่า
ครับผม
เจ โอ ที นะครับโอ้ยบอแมน <laughs> เป็นไงพ่อ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
อ่า
ช่อง
ช่องของเสี่ยอาร์มไทยรถแห่
อ๋อ อ่าครับผม
อ่า
เสียมเจ
อ่า
โอ วัน
เจโอ
อ่า
วันใช่ไหม
อ่าเจ
Official
โอ วัน Official ครับ
เจ โอ นี่ย่อมาจาก
โจ
โจหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อันนี้จะเป็น เจ โอสอง
เจ โอสอง
ครับ
เสียเอ็ม
J เจ โอ ทู
เจ โอทู
ครับผม
ครับอยู่อยู่นี่ผมจะเป็นเสี่ยอาร์ม
Official
เจ โอ วัน แต่ถ้าอยู่บ้านผมเป็นเสี่ยอาร์มไทยรถแห่อ่
อ่าแต่
เนี่ย
า
ว่าผมอ่ะเวลาอยู่เนี่ย ผมเป็นเสี่ยเอ็มเพชรบ้านแพง
เซมเจ โอทู ไอ้แล้วแล้วแล้วไปอยู่ไทยรถแห่ล่ะ
อยู่เป็นเสี่ยเอ็มไทยรถแห่
อ่าเออแล้วไปอยู่กับมหาล่ะ
อ่า เป็นเลยบักเอ็ม
เอาโอเคพี่น้องครับ
โอเคครับ
เออ
ความเมือนความซื่นในคลิปนี้ครับเสี่ยเอ็มถึงกับอึ้งเมื่อ
ผม
อืม
เห็นรถของพ่อขมอด
ถึงมาก
มีถ้า
ครับ
ถึงมาก
กลับไปอยู่บ้านก็จะใช้
หกพันบาทไม่น่าเชื่อ
หูยาน Official
เนี่ย
เนี่ย
<laughs>
โอเคครับ
พ่อ
เฮดึง
พ่อแล้วสมมติแบบว่าเวลาแบบ
ครับผม
เครียดอย่างเงี้ยพ่อมานอนแอบมานอนบนรถไหมเวลาแบบว่าเขาไม่ให้เข้าบ้านอย่างงี้ไหม
นอนประจำนะ
<laughs> แสดงว่าโดนไล่ออกจากบ้านบ่อย
ไม่ไม่ไม่
เอาบางทีก็นอนเล่น
ที่อยู่ทุ่งนาบางทีก็นอนเมื่อคืนก็นอนนี่นะนอนในรถ
อ๋อไปทุ่งไปทุ่งนา แต่ไม่ได้นอนตรงนี้ไม่ได้นอนที่นี่
อยากจะขยับไปนอนที่ใหม่ก็ไปยะ
อ๋ออ๋อครับโอ้ลงทุนแค่หกพันบาท
ใช่
ครับผม
ลงทุนแค่หกพันบาทนอกนั้นก็เศษวัสดุเหลือใช้เราเอาเก็บมาให้มันเป็นประโยชน์มันก็
อืมครับ
มาหามาเข้ามาถ่ายรูปกันเดี๋ยวรอเสีย
ตาง
แอ่ร์ก็มี
เอาไป
ๆใช่ใช่ก็แค่เอาหาฟงหาไฟนะพอเนาะ
เปิด เย็นจนหนาว
ครับ
ตอนกลางคืนน่ะ
เป็นจนหนาวนะครับ
เดี๋ยวอาร์มถ่ายให้เสร็จก่อนเลย
โอเค นี่ นี่รถ พ่อคำมอดนะครับผม
เมื่อคืนเนี่ยหนาวเลยปิดเลยแอร์ไม่ไหวแล้ว ห้องแค่นี้เองเนาะ
<laughs> ครับพ่อพ่อผมครับเดี๋ยวไปรีวิวทางโซนนู้นนิดนึงนะครับผมนี่ก็จะเป็นห้องซ้อมดนตรีนะครับของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทั้งสองวงนะครับผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับเปิดบ้าน อาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอันนี้ผมได้ถ่ายเข้าไปข้างในแล้วเนาะเสี่ยนนท์พาทัวร์นะครับก็ฝากพี่น้องนะครับ กด เอ้ยกดเข้าไปดูคลิปเก่าได้นะครับถ้าใครอยากเบิ่งนะครับว่าข้างในมีอย่างแน่นะครับผมอ่าบอกเลยนะครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับขนาดแค่ห้องซ้อมนะครับผมใหญ่กว่าบ้านผมอีก <laughs> นะครับแล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นอ่าเอ่อที่พักของอ่าทีมงานแดนเซอร์นะครับผมอ่านะครับนี่บรรยากาศสดๆนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมก็ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับผมนี่แต่ไม่รู้ว่ายายแหลมนี่อยู่ตรงไหนเนาะนี่ครับจะได้ไปหายายแหลมนะครับผมเออนะครับ โอเคครับ ก็โอเคครับผมก็จะได้เดินทางกลับโคราชนะครับกับเสี่ยเอ็ม อ่า official นะครับผมตอนนี้ก็ยอดติดตาม หนึ่งพัน เรียบร้อยแล้วเนาะ หนึ่งพัน เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับก็จะได้เดินทางกลับโคราชนะครับผมนี่
ครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกลับโคราชกัน
เสี่ยเอ็มอยู่บุรีรัมย์นะครับแต่ว่าเอารถมาจอดไว้ที่บ้านผมนะครับก็เดี๋ยว
แล้วก็มาด้วยกัน
ใช่มาด้วยกันนะครับมาด้วยกันไปด้วยกันนะครับก็ฝากติดตามนะครับคลิปสองคนพวกเรานะครับเดี๋ยวจะมี collab กันเรื่อยๆนะครับ
ครับผม จะเจอกันบ่อย
จะเจอกันบ่อย
เดี๋ยวจะมีมันจะมีอย่างนี้คนติดตามช่องผมครบห้าพัน
ครับ
แล้วเสี่ยอาร์มจะไปเปิดบ้านผม
อ่าครับ
ถ้าอยากดูบ้านผมว่าเป็นยังไง อยากรู้จักผมมากกว่านี้ กดติดตามไว้ครับช่องผม
ครับ
เสี่ยเอ็ม Official ครับผม
ครับเดี๋ยวจะไปเปิดบ้านให้เบิ้งนะครับพี่น้อง
แล้วก็ฝากช่องเสี่ยอาร์มด้วยครับ
ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวจะได้เดินทางกลับแล้วนะครับก็เดี๋ยวลาพ่อขมอดลาพี่มหานะครับแล้วก็พี่ๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับเดี๋ยวก็จะได้กลับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ขึ้นมาใหม่เร็วๆนี้ก็ฝากติดตามว่าจะเป็นวันไหนนะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ